งานนี้จัดเต็มอุ้มอีกแล้ว กับงานวางท่อหกสิบ <laughs> control ยาวไว้ไงครับ
ร้อนครับร้อน
<laughs> ร้อนครับ control ยาวร้อน ขุดมาแล้วครับ
ร้อนแต่ยังสู้ครับ
ร้อนแต่ยังสู้ครับ เสก control ยาว เสกหนึ่งสองห้านั่นเอง <laughs> เฮ้ย เต็มอุ้มปุ้งกีหกห้าครับ กับคูโบต้า เราขุดเสร็จแล้วนะครับฝั่งโน้น เดี๋ยวฝั่งนี้ประมาณสัก สิบฝ่าสิบฝ่าเมตร นี่ก็ control ยาวครับ เดี๋ยวหน้าถนนครับ โอ้ย เสียงขวดดินแดงลูกรังครับ
หินแท้ๆเลย
อืมศิลาแรงครับแถวบ้านเรียกศิลาแรง ชมกันเพลินๆครับ เอ้ย Kubota เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม Super Series X ตั้งลำแล้วเดี๋ยวไม่ได้แนว ปุงกีใหญ่ครับปุงกีใหญ่ ดินขุดง่ายด้วย ยำเอาแนวครับ มันจะยำเอาแนวยังไงมันโค้ง ลูกน้องขับตู้แอร์ครับลูกพี่ขับแอร์กี เกือบตาย มันบ่พี่เฮา พ่อใหญ่จอดถ่าเด้อพ่อใหญ่ control ยาวอยู่นั่น เออ รถน้ำแล่นไปเมื่อกี้เนี่ย จัดเต็มอุ้ม
บวกบวกบวก
จัดเต็มอุ้มเลยครับ แต่ตอนเอาท่อลงอ่ะเราจะยื้อถึงหรือเปล่านั่นเอง อยู่ไกลไกลเกินแขนเหลือเกิน
นี่สิบ่ฮอดเด้
เอ้ยฟังเสียงครับผม แรงกดที่ปลายอาร์มประมาณหนึ่งตันนะครับ ผมเดาเอา ฟาร์ม ฟาร์มกว้างได้บ่ล่ะฟาร์มกว้าง โอ้ผู้การมาแล้วครับผู้การ
คือออกไปไกลเลยวะ ขี่อยู่กับขี่ดินเข้าบ้านมัน
เดี๋ยว โอ้ บริษัทมันจะขุดถนนแล้ว เราว่าตามร่องเลยล่ะ
ประยุทธ์ป่ะ
เออ
ประยุทธ์หรือพยาบาล
ผู้ใหญ่บ้านเมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านกับมาก็เป็นวางไหนเด้ เมือน นี่นี่นี่เมือนสิปักใหม่มาส่องไง แล้วอะไรเนี่ยเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ คุณแล้วบ่ล่ะ
จะไปส่งหยังกับ
ซองซองซองให้เขาเนี่ย
บ่เพราะว่ามันขึ้นไหม มันก็ต้องแทกเอาจากนี่ลงไปนะมัน
มันบ่ได้ตรงนี้มันโน นี่ช่วงนี้
ระดับมันเสมอได้เลย
เราจะออกเราจะออกให้มันค่อยลงไปนะแม่
แดงเนี่ย คอยอยู่แล้วคันวัดลงไปเมตรสามสิบอะจากถนนน่ะยังไงมันก็คอยอยู่แล้ว
นะ
มันสิซองยังไงเป้าหมายคือมันเอียงจังซี่มันสิซองไล่เอียงในจังไดเดี๋ยวนี้ เข้าใจบ่
เจอของแข็งแล้วเจอของแข็ง เดี๋ยวครับเดี๋ยวคุยงานก่อน